ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณปกรณ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสันติสุขครับ
วันนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างเชิญเลยครับ
ครับผม ก็ช่วงนี้เนี่ยฮะข่าวใหญ่ที่สุดของ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็คือข่าวการเสียชีวิตของ นายสะแปอิงบาซอนะครับ คือนายสะแปอิงเนี่ย ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับเป็นข่าวมานานนะฮะว่า ฝ่ายความมั่นคงไทยเนี่ยมองว่าเขาเป็นแกนนำของขบวนการ BRN นะครับBRN ก็คือขบวนการติดอาวุธนะฮะ ที่ต่อสู้อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อหวังแบ่งแยกดินแดนนะครับแล้วก็ก่อเหตุรุนแรงครั้งใหญ่เนี่ยครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2547 ถ้ายังจำกันได้นะครับก็คือเหตุการณ์ปล้นปืน นะฮะ413 กระบอกจากค่ายทหารในจังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็เมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ เมื่อตอนต้นปีเนี่ยก็ครบ 13 ปีพอดีนะครับ มีข่าวว่าสะแปอิงบาซอเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยเมื่อวันที่ 10 มกรานะฮะที่ผ่านมาที่มาเลเซียนะครับคือสะแปอิงเนี่ยพอหลังจากเหตุการณ์ปล้นปืนเนี่ยก็
ครับ
เขาก็หายหน้าไปจากพื้นที่นะครับผมก็ทางฝ่ายญาติเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นการลี้ภัยเพราะว่าถูกทางการไทยเนี่ยมองว่า เป็นแกนนำของขบวนการแล้วก็สั่งให้ปล้นปืนนะฮะก็จะใครจะไปจับกุมอะไรเงี้ยเขาก็จะหนีไปนะฮะก็ตอนนั้นก็มีแกนนำในพื้นที่เนี่ยมีหายไปหลายคนนะครับแล้วก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยนะครับแล้วก็ไปเสียชีวิตที่ประเทศมาเลเซียพอเสียชีวิตแล้วเนี่ยญาติทางนู้นก็ทำพิธีฝัง ที่นั่นเลยนะครับไม่ได้เอาศพกลับมาทีนี้พอ มีการเสียชีวิตของ คนระดับแกนนำเนี่ย ก็มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่าอาจจะมีผลกระทบกับองค์กร BRN ไหมนะครับจะมีผลกระทบกับสถานการณ์ชายแดนใต้ยังไงบ้างนะฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับผม
ครับ
ก็ พอหลังจากมีข่าวการเสียชีวิตเมื่อวันที่ 10เนี่ยพอแต่มาเป็นข่าวในเมืองไทย จริงๆเนี่ยก็คือหลังจากนั้นประมาณ3วันนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ มีการยืนยันกันว่าเสียชีวิตแน่เมื่อวันเสาร์กับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เริ่มเป็นข่าวทางสื่อไทยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย พอวันจันทร์ก็มีการละหมาดใหญ่นะฮะที่โรงเรียนธรรมวิทยา คือสะแปอิงบาซอเนี่ยนอกจากที่ทางการไทยมองว่า เขาเป็นแกนนำ BRN ที่สั่งให้ปล้นปืนแล้วก็ก่อเหตุรุนแรงต่างๆตลอด 13 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอีกด้านหนึ่งชีวิตอีกด้านหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือ เป็นครูใหญ่โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธินะฮะซึ่งโรงเรียนเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับโรงเรียนธรรมวิทยาเนี่ย เป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามเนี่ยขนาดใหญ่เป็นลำดับต้นๆของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมีศิษย์เก่า
ครับ
มากมายนะฮะหลายหมื่นคนนะครับเรียนที่เรียนจบไปแล้วนะฮะก็ทำให้มีคนที่ศรัทธาสะแบอิงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับวันที่ไปละหมาดที่โรงเรียนนะฮะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะมีพิธีละหมาดทางในทางอิสลามเนี่ยถึงแม้จะไม่มีศพเนี่ยเขาก็มีการละหมาดศพได้นะครับเขาเรียกละหมาดคออิดนะฮะเขาก็ละหมาดกันเนี่ยมีคนไปร่วมเป็นหมื่นครับพอถัดมาอีกวันหนึ่งที่อำเภอยะลังก็เป็นชีวิตอีกด้านหนึ่งของสะแบอิงคือเขาเนี่ยเป็นคนอำเภอยะลังจังหวัดปัตตานีนะ
ครับ
ก็เรียนจบมาจากซาอุดิอาระเบียเสร็จแล้วก็กลับมาก็มาเป็นโต๊ะอิหม่าม มัสยิดแห่งหนึ่งที่อำเภอยะลังก็มีการไปละหมาดที่นั่นคนก็ไปร่วมอีกเกือบหมื่นเหมือนกันนะฮะก็ทำให้ฝ่ายความมั่นคงไทยเนี่ยจับตานะฮะความเคลื่อนไหวเหล่านี้แต่ในขณะเดียวกันช่วงนี้ในพื้นที่เนี่ยก็ไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นนะครับเป็นช่วงที่เงียบ เงียบสงบมากนะครับไม่มีเหตุรุนแรงขนาดใหญ่อะไรเลยนะครับส่วนเหตุ
อืม
เล็กๆก็มีน้อยมากนะครับในช่วงนี้นะฮะทีนี้ก็มีการวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมีผลกระทบกับจากการเสียชีวิตของสะแบอิงบาซอหรือเปล่านะครับทีนี้ตอนที่ทีมข่าวของอิสลามเนี่ยก็ได้เข้าไปร่วมด้วยนะฮะแล้วก็ได้ไปพบกับลูกชาย
ครับ ครับ อืม
ของสะแบอิงบาซอนะครับคือสะแบอิงเนี่ยเขามีลูก9คนนะครับคนเนี้ยเป็นลูกชายคนที่7ชื่อนายซาวมานบาซอก็มาเล่าให้ฟังนะฮะว่า
ครับ
เขาไม่เจอพ่อมาเนี่ย13 ปีแล้วก็คือตั้งแต่พ่อหนีไปไม่เคยเจออีกเลยนะฮะซึ่งสะแบอิงก็ไม่เคยกลับมาแล้วก็ไม่เคยติดต่อมาด้วยนะครับก็คงจะเป็นเพราะว่ากลัวจะก่อผลกระทบหรือว่าถูกทางการไทยจับตามองก็ไม่อยากให้ครอบครัวเข้ามายุ่งนะครับทีนี้มันมีคำหนึ่งที่ลูกชายสะแบอิงพูดเนี่ยนะฮะซึ่งก็เป็นคำที่อาจจะสวนทางกับข้อมูลของฝ่ายความมั่นคงไทยเลยคือแกบอกว่าปัญหาใต้เนี่ย
อืม
ไม่มีวันจบได้ถ้าเผื่อรัฐไทยหรือรัฐบาลไทยเนี่ย ยังมองว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นแกนนำ BRN คือเขายืนยันว่าพ่อของเขาไม่ได้เป็นแกนนำนะครับคือข้อมูลสวนทางกันสุดๆเลย บอกว่าไม่ได้เป็นแกนนำพ่อเขาเป็นครูนะฮะสอนนักเรียนมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะนะครับทีนี้ ทางทีมข่าวเราเนี่ยก็ได้ไปคุย กับชาวบ้านหรือคนที่มาละหมาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเชื่อไปแบบเดียวกันนะครับว่าสะแบอิงบาซอเนี่ย ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายไม่ใช่ผู้ก่อความไม่สงบนะครับแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ BRN นะครับ แต่ว่าเป็นครูที่โด่งดังมีความรู้แล้วก็เป็นที่พึ่งของชาวบ้านตรงนี้นะครับที่นำมาสู่ การไปพูดกันหรือมีการไปสร้างกระแสกันในพื้นที่ว่าวีรบุรุษของรัฐกับวีรบุรุษของชาวบ้านเนี่ยเป็นคนละคนกัน
อืม
ก็คือว่าคนที่รัฐเนี่ยมองว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นโจรเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นผู้สั่งการให้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่เนี่ยแต่คนในพื้นที่เนี่ยกลับมองอีกมุมหนึ่งนะฮะมองว่าเป็นคนดีแล้วก็มีการมาละหมาดมีการมาไว้อาลัยกันค่อนข้างจะใหญ่โตทีเดียวนะครับทีนี้ พอมาถึงจุดนี้เนี่ยเราก็จะมาวิเคราะห์กันต่อเกี่ยวกับ รูปแบบองค์กรของ BRN คือถึงอย่างไรเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยหรือหน่วยงานความมั่นคงไทยเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นและก็ยืนยันว่า BRN นี่แหละคือองค์กรติดอาวุธที่สร้างสถานการณ์ความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมาตลอด 13 ปีคือตั้งแต่ปี 47 เป็นต้นมาเนี่ยเป็นองค์กรนี้แล้วก็ผู้นำสูงสุดขององค์กรก็คือสะแปอิงบาซอ
ครับ
นะฮะเราก็จะมาดูกันว่าข้อมูลเนี่ยมันมาจากไหนนะครับก็ มันมีการศึกษาวิจัยของหน่วยงานความมั่นคงอยู่นะครับแล้วก็มีเรื่องการข่าวมีอะไรเนี่ยรวบรวมออกมาเนี่ยคนที่รวบรวมเนี่ยก็คือพลเอกสำเร็จศรีรายนะครับเป็นอดีตรองแม่ทัพภาคที่ 4แล้วก็เคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกลาโหมในยุคของท่านพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์นะฮะ
ครับ
ท่านพลเอกสำเร็จเนี่ยท่านก็ไปศึกษามานะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับคนในกระบวนการ BRN เนี่ยเยอะแยะนะครับ แล้วก็สรุปออกมาอย่างนี้ครับว่า องค์กร BRN เนี่ย เขาเรียกว่าองค์กรปฏิวัติมาลายู
ครับ
นะครับ ครับ คือสาเหตุที่เราต้องมาเรียนรู้อันเนี้ยก็เพราะว่าปัญหาใต้เนี่ยมันดำรงมายาวนานนะมีการต่อสู้ทางอาวุธเกิดขึ้นจริงใช่ไหมฮะทีนี้การต่อสู้ที่จะเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้เนี่ยเราก็ควรจะรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นใครใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นต้นเหตุของที่นำมาสู่การศึกษาว่าคู่ต่อสู้ของเราเป็นใครนะซึ่งทางพลเอกสำเร็จและก็ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเชื่อว่าเป็น BRN นะครับ BRN เนี่ยถือว่าเป็นองค์กรปฏิวัติมาลายูนะครับแล้วก็แยกเป็น3องค์กรหลักๆที่ ขับเคลื่อนอยู่ตั้งแต่13 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือ1องค์กรนำหรือสภาองค์กรนำมีตัวย่อว่า DPP องค์กรนี้นะครับที่เขาเชื่อว่าสะแปอิงบาซอเนี่ยเป็นเลขาธิการคือเขามองว่า BRN เนี่ยจัดตั้งแบบคอมมิวนิสต์จีนก็คือรับความคิดแบบเหมาเจ๋อตุงมานะฮะก็มีการจัดตั้งคล้ายๆกับว่าองค์กรนำนั่นก็คือโปลิตบูโรของจีนนี่แหละฮะ ก็
ครับ
คนที่มีอำนาจสูงสุดในการสั่งการก็จะไม่ใช่ประธานแต่เป็นเลขาธิการและเขาก็เชื่อว่าเลขาธิการ BRN หรือเลขาธิการสภาองค์กรนำเนี่ยก็คือสะแปอิงบาซอนะครับ ทีนี้ องค์กรที่อยู่ถัดมาก็คือองค์กรทหารเป็นองค์กรที่ มีการจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธนะฮะแล้วก็ ที่เรารู้จักกันดีในนาม RKK นะครับที่ออกปฏิบัติการต่างๆใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงลอบวางระเบิดลอบยิงอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะขึ้นกับองค์กรทหารส่วนอีกองค์กรหนึ่งองค์กรที่3นั่นคือองค์กรมวลชนก็คือคอยสร้างแนวร่วมนะฮะ ปฏิบัติการข่าวสารข้อมูลทางจิตวิทยาต่างๆปล่อยข่าวนะ ก็คือ3องค์กรหลักของ BRN โดยมี มวลชนจัดตั้งในพื้นที่เนี่ยซึ่งก็ วิเคราะห์กันว่ามีถึงหลักแสนคนเนี่ยเป็นฐานของกระบวนการอยู่ที่จะขับเคลื่อนช่วยเหลือนะฮะให้ที่พักพิงหรืออะไรแบบนี้นะครับกับหลังจากมีการก่อเหตุรุนแรงนะฮะทีนี้ ทางข้อมูลของพลเอก สำเร็จศรีลายเนี่ยก็บอกว่า
ครับ
องค์กร BRN นี่ก็บ่มเพาะมาคือก่อตั้งเนี่ยปี 2503 นะฮะก็บ่มเพาะมานะฮะทั้งเรื่องเกี่ยวกับอุดมการณ์ศาสนาอะไรพวกนี้นะฮะจนนำมาสู่การประกาศสงครามประชาชนเนี่ยคือวันที่ 4 มกราคม 2547 ผ่านเหตุการณ์ปล้นปืนครั้งใหญ่ที่เราก็เป็นที่รู้กันดีนะครับครั้งนั้นเนี่ยปล้นปืนไปถึง 413 กระบอกวันนี้ก็ยังตามกลับคืนมาได้ไม่ถึงครึ่งนะครับ นะฮะ ทีนี้ พอหลังจากที่ BRN ขับเคลื่อนมาเนี่ยก็มีการต่อสู้กันมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้นะฮะ ทีนี้ตอนต่อมาเนี่ยก็ยังมีงานวิจัยชุดหนึ่งนะฮะเป็นของ เจ้าหน้าที่สภาสำนักงานข่าวกรองแห่งชาตินะครับรายงานฉบับนี้เนี่ยเป็นรายงานวิจัยนะเปิดเผย มีการนำมาแถลงต่อสาธารณะเนี่ยเมื่อปี 2556 นะครับเมื่อ3ปีก่อน3ปีก่อนนะครับเป็นรายงานการวิจัยที่ชื่อว่าเป้าหมายสุดท้ายของ
ครับ
BRN นะมีการมองภาพ กระบวนการ BRN หลังจากที่มีการต่อสู้กันมาคือตอนระหว่างที่ทำที่เขาไปเก็บข้อมูลวิจัยเนี่ยเก็บข้อมูลมาประมาณ ช่วงที่มีการต่อสู้กันมาประมาณ10ปีนะครับมีการไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในกระบวนการเนี่ยเป็น100คนนะครับแล้วก็พูดคุยแบบเจาะลึกกับคนที่สารภาพ หลังจากถูกจับเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยเป็น BRN อีก20คนนะครับอันนี้เนี่ยเขาก็ได้ข้อมูลมาคล้ายๆกับข้อมูลของพลเอกสำเร็จนะครับก็คือว่าก่อตั้งเนี่ยปีเดียวกันคือปี03มีการผ่านยุคบ่มเพาะผ่านยุคอะไรต่อสู้อะไรกันมาเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
จนสุดท้ายเนี่ยก็ ประกาศ สงครามแล้วก็สู้เป็นการก่อเหตุ รุนแรงรายวันเนี่ยมาตั้งแต่ปี47ถึงปัจจุบันนะครับทีนี้งานวิจัยชิ้นหลังเนี่ย มีภาพที่ค่อนข้างจะ น่าเอามาพูดคุยนะครับก็คือว่า4ภาพอนาคต
ครับ
ของ BRN หลังจากสู้มา10กว่าปีซึ่งในงานวิจัยฉบับนี้มองว่าการต่อสู้ของ BRN เนี่ยยังไงก็ไม่มีทางชนะประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างกระแสที่จุดไม่ติดแต่ว่าโอเคยังมีการก่อเหตุรุนแรงอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าจะก้าวข้ามตรงเนี้ยเพื่อที่จะเอาชนะและแยกดินแดนได้เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับแต่เขาก็เลยมองว่าภาพอนาคตหลังจากนั้นหลังจากปี56ก็คือช่วงนี้นะครับแล้วก็ช่วงต่อไปจากเนี้ย ของ BRN เนี่ยจะเป็นยังไงนะเขาบอกว่ามันมี4ภาพนะก็คือ1การเข้าสู่กระบวนการพูดคุยสันติภาพนะเพราะว่าแกนนำรุ่นเก่าก็เริ่มแก่แล้วก็
ครับ
มองว่าสู้ไปก็ไม่ชนะก็มาร่วมโต๊ะพูดคุยดีกว่าซึ่งตอนนี้โต๊ะพูดคุยก็มีอยู่นะโดยผ่านกลุ่มมาลาปัตตานีซึ่งเป็นการพูดคุยที่จะเรียกว่าต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องก็ได้นะครับจากปี56นะของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มาต่อ ที่ รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์นะครับภาพที่2ก็คือ กลุ่มรุนแรงก็ยังสู้ต่อคือไม่สนใจจะแพ้หรือชนะแต่เป็นเพราะอุดมการณ์ที่ปลูกฝังมาก็จะสู้ต่อโดยการใช้ความรุนแรงถ้าเป็นรูปแบบนี้เนี่ยสถานการณ์ก็จะยังคงรุนแรงต่อไปและอาจจะรุนแรงขึ้นตาม กระแสการก่อการร้ายของโลกนะครับ
อืม
แบบที่สาม ก็คือยุติการต่อสู้ด้วย ความรุนแรงนะเพราะว่ามันสู้มายืดเยื้อแล้วสู้ไปก็ไม่ไหวก็เลยจะหันมาสู้ในแบบอื่นนะฮะ
ครับ
โดยแบบที่ไม่ใช้ความรุนแรงก็คือหันมาพัฒนา ก็คืออาจจะมาตั้งกลุ่มพัฒนาเองแข่งกับรัฐเพื่อที่จะบอกว่าโมเดลของตัวเองเนี่ยดีกว่าโมเดลของรัฐฉะนั้นก็อาจจะขอเป็นเขตปกครองพิเศษหรือจะแยกดินแดนออกไปอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะฮะกับสุดท้ายเป็นการ
ครับ
สู้ต่อแต่หันมาสู้แบบไม่ใช้ความรุนแรงเหมือนกันแต่ว่าเน้นการเจรจานะฮะก็คือเป็นภาพอนาคตสี่ภาพที่งานวิจัยเนี่ยเขาวิเคราะห์ไว้นะฮะว่ามันอาจจะเป็น ไปได้ยังไงหลังจากนี้ซึ่งมันก็จะโยงไปถึงแนวโน้มสถานการณ์ ชายแดนใต้ในช่วงต่อไปด้วยนะครับทีนี้อีกนิดนึงครับก็คือเราเนี่ยทางศูนย์ข่าวเนี่ยก็ได้ไปคุยคือในช่วงระยะหลังเนี่ยพอมีการเปิดโต๊ะพูดคุย กับกลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คนในพื้นที่เนี่ยก็จะเริ่มเปิดตัว กันบ้างเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในขบวนการต่อสู้หรือเปล่านะ คนในพื้นที่เนี่ยเขาก็จะรู้กันว่าใครอยู่ในกระบวนการบ้างนะครับก็ไปคุยมานักข่าวของเราเนี่ยก็ไปคุยมานะ เขาก็ไปถามว่าทำไมสถานการณ์ช่วงนี้ถึงเงียบ นะเขาคนที่อ้างว่าอยู่ในกระบวนการ BRN เนี่ยแต่ว่าเป็น คล้ายๆกับว่าเป็นฝ่ายที่ไม่ใช่สู้รบนะครับเขาก็บอกว่าตอนเนี้ย ถือว่าเป็นผลกระทบหนึ่งจากการเสียชีวิตของสะแบอิงบาซอ ทุกอย่างก็จะหยุดชั่วคราวคล้ายๆกับปิดเทอมแต่เขาก็ฝากบอกเหมือนกันบอกว่าเดี๋ยวรอเปิดเทอมใหม่ ก็จะเจอกันอีกฉะนั้นความรุนแรงมันจะยังไม่จบครับเนี่ยครับคือสิ่งที่เอามาฝากกันวันนี้ครับคุณแสงสุขมีอะไร
ครับ อ๋อ
เพิ่มเติมไหมครับครับ
ฮะ คือจากการที่คุณปกรณ์ติดตามข่าวนี้นี่น้ำหนักนี่ไปทางไหนกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงครับเนี่ย
ครับถ้าให้ผมมองเองก
ความน่าจะเป็น <laughs> ครับ
็คิดว่าแนวโน้มการต่อสู้ยังคงอยู่แต่ว่า
เออ
ตอนนี้เนี่ยก็คืออาจจะรนเลไปบ้างเพราะว่า
ครับ
สะแบอิงบาซอเนี่ยก็คือเป็นแกนนำระดับสำคัญมากนะครับผมบางคนมองว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณด้วยซ้ำนะฮะก็คือว่าเป็นครูด้วยนะฮะแล้วก็มีการพูดหรือว่าสอนทางศาสนาเนี่ยเก่งมากนะครับก็พอมีการสูญเสียคนสำคัญระดับนี้ไปเนี่ยก็อาจจะทำให้
อืม ครับ
ทิศทางการเคลื่อนไหวของกลุ่มเนี่ยชะงักชั่วคราวและหลังจากเนี้ยก็น่าจะมีการจัดโครงสร้างกันใหม่ตั้งคนกันใหม่นะว่าใครจะมาดูแลแทนตรงนั้นตรงนี้ก็อาจจะมีการขยับตำแหน่งกันแล้วหลังจากนั้นก็จะกำหนด
ครับ
ยุทธศาสตร์การต่อสู้ต่อไปนะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเผื่อเราย้อนดูเนี่ย ในสภาองค์กรนำที่มีชื่อ มาตลอดเนี่ยนอกจาก สะแบอิงบาซอแล้วเนี่ยยังมีคนหนึ่งคือชื่อดุลเลาะแวมะนอ นะดุลเลาะเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นแกนนำฝ่ายทหาร ของ BRN ซึ่งคนเนี้ยยังอยู่นะครับแล้วก็น่าจะยังคุมกำลังส่วนใหญ่นะทำให้ ฝ่ายทหารของไทยเนี่ยนะฮะฝ่ายกองทัพของเราเนี่ยมองว่าสถานการณ์ยังไงก็ยังไม่สงบเพราะว่าคนเนี้ยยังยึดแนวทางเดิมที่จะต่อสู้โดยใช้ความรุนแรงต่อไปครับ
ครับเดี๋ยวติดตามกันต่อวันนี้ขอบคุณคุณปกรณ์มากครับ